สงครามยังไม่เริ่ม แล้วพี่รู้ได้ยังไงคะว่าเพียวคิดผิด
นี่แกมาที่นี่ทำไม
ก็มารับสมาชิกใหม่ในโมฉันไง งั้นพี่คงรู้แล้วสินะคะ ว่าแผนและอาวุธของเพียวคืออะไร งั้นพี่ก็คงพร้อมแล้วสินะ พร้อมตั้งนานแล้วจ้ะ ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นต่อไป ก็อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าสงครามของจริง กำลังจะเริ่ม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมากันที่ข่าวแรงข่าวแซ่บที่สุดในเช้านี้กันเลยดีกว่าค่ะคุณ
ไหนข่าวไหนว่ามาครับ
นี่ค่ะคุณคะดูให้ดีค่ะนี่คือ Instagram
เฮ้ย นี่ ไอจีน้องเลนนี่
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณคะตั้งใจดูให้ดีนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่ดูแลงานของน้องเรนคือใครคุณแอ
คือคุณแอล
ลใช่ไหมคะแต่ล่าสุดคุณคะเขาได้มีการเขียนไว้ตัวใหญ่บิ๊กเบ้งอย่างนี้เลยว่าติดต่องานเรนได้ที่พี่เพียว
ใช่ใช่
พีโมเดลลิ่ง
อย่างนี้แสดงว่าเบื้องต้นนะ
ค่ะ
เบื้องต้นนะแสดงว่าตอนนี้น้องเรนเนี่ยได้ทำการฉีกสัญญากับโมเดลลิ่งเดิมคือโมเดลลิ่งพี่แอลแล้วหันไปเซ็นสัญญากับโมเดลลิ่งใหม่ซึ่งเป็นโมเดลลิ่งของพี่เพียว คุณ ความแซ่บบังเกิดแล้วครับกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนแต่แน่นอนครับมาแบบนี้ มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่ง
ว่า
ทำไมน้องเรนถึงต้องฉีกสัญญากับโมเดลลิ่งของพี่แอล
อันนี้แหละนี่คือประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยกำลังฮือฮาแล้วก็กำลังสงสัยถกเถียงกันเลยนะว่าทำไมถึงฉีกสัญญาแต่คุณคะมันมีกระแสข่าวออกมาว่า น้องเรนน้อยใจพี่แอล
ถ้าแอลเป็นผู้ใหญ่ที่ใจแคบ ป่านนี้แอลคงฟ้องร้องน้องเรนเรื่องฉีกสัญญาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วตกลงน้องเรนออกจากโมพี่แอลเพราะอะไรครับ
แอลว่าไปถามน้องเองดีกว่าค่ะ
เรนเป็นเด็ก เรนไม่อยากพูดอะไรมากค่ะ ยังไงเนี่ยพี่แอลก็เป็นคนที่ปั้นเรนมา เรนยังรักและเคารพพี่แอลเสมอนะคะ
พี่แอลคะ พี่แอลคะจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าเรนออกจากโมเพราะมีปัญหากับมุกเกี่ยวกับแทนคุณนะคะ
ถ้าแอลพูดไปนะเดี๋ยวจะหาว่าแอลเป็นผู้ใหญ่ที่รังแกเด็กเพราะฉะนั้น พี่ว่านะคะให้น้องเรนมาตอบเองดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ
แล้วมีปัญหาอะไรกันคะพี่แอลคะมีปัญหาอะไร
นี่ไงคือทั้งพี่แอลทั้งน้องเรนไม่ตอบอะไรเลยแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าสาเหตุที่น้องเขาออกจากโบของพี่แอลมันคืออะไร
ค่ะ อ่ะ ถ้าอยากจะรู้เอาอย่างนี้เราไปฟังจากปากของคนใกล้ชิดกันดีกว่า อาจจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
ถามว่าแม่รู้สึกยังไงที่ลูกแม่ถูกโจมตีว่าเนรคุณเหรอคะ แม่กล้าบอกตรงนี้เลยนะคะว่าคนอย่างน้องเลนน่ะเขาไม่มีทางเนรคุณใคร ถ้าไม่มีใครมาทำให้เขาเหลืออดจริงๆ
ฟังจากประโยคหลังของคุณแม่พริ้งแล้วครับคุณผู้ชมครับรู้สึกเหมือนผมไหมฮะ
คือ
ได้ยินเสียงละฟันดาบชงเช้งชงเช้งมันเหมือนกับว่านอกเหนือจากได้เสียงแล้วยังได้กลิ่นของสงครามอีกด้วย
เสียงอะไรคะ คุณคะมันไม่ใช่แค่ลงเล่นชงเชงชงเชงและก็กลิ่นอย่างเดียวค่ะมันมาเป็นรู
ครับ รูปอะไรครับ
ปของอินสตาแกรมคนใกล้ชิดของพี่แอลคุณผู้ชมเจ๊ยิ้มคือคนใกล้ชิดของพี่แอลล่าสุดเจ๊ยิ้มโพสต์ภาพนี้ค่ะคุณ
ภาพอะไรฮะ
สตรอเบอรี่นี่
เรื่องภาพสตรอเบอรี่นั่นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่ก็ลงผลไม้ตามฤดูกาลแค่นั้นเอง เห็นว่าคนขายสตรอเบอรี่เยอะ พี่ก็เลยลง
แล้วเจ๊ยิ้มรู้ไหมคะ ว่าทำไมน้องเรนออกจากโมพี่แอล
เรื่องนี้พี่ต้องให้น้องมาพูดเองนะ แต่ว่าน้องอ่ะจะกล้าพูดความจริงหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้
โอ้ย น้องเรนของฉันแย่แน่เลยอะ ท่าทางจะโดนหนักว่ะไอปี ดูดิ
ก็อยากจะบอกน้องสั้นๆว่าตุงเนี่ยมันใหญ่กว่าตอ
อุ้ยแซ่บปะล่ะ
แซ่บปะล่ะคุณคิดว่าคำพูดของเจยิ้มแซ่บแล้วนะคะยังสู้กระแสในโลกโซเชียลไม่ได้อันนั้นแซ่บยิ่งกว่านี่ดิฉันสงสัยมากรู้ไหมอยากรู้มากเลยว่านักสืบโซเชียลทั้งหลายเนี่ยเขามีอาชีพเสริมเป็นชาวสวนหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ขุดกันเก่งเก่งคุณผู้ชม
อ๋อเหรอขุดเหรอ ขุดที่ว่านี่คือขุดเรื่องน้องเลน
โนจ้ะขุดเรื่องราวในอดีตของสองนักปั้นพี่เพียวกับพี่แอลนี่แหละจ้า
ไม่แปลกใจที่น้องเน จะเลือกทิ้งโมเก่าที่เป็นคนปลุกปั้นตัวเองไปอยู่กับอีกโมเพราะได้ข่าวว่าเจ้าของโมก็เป็นอดีตน้องเน เพราะเคยทำงานกับนักปั้นมือทองแล้วแย่งมาเปิดโมหาเด็กแข่งกับคนสอนวิชามีหน้านางเอกน้องใหม่ถึงได้ย้ายไปอยู่โมนั้นเพราะเป็นคนสายพันเนเหมือนกันนี่เอง คุณแอล ร้ายกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ นี่คงเห็นว่าคุณเพียวอ่ะหางานให้น้องเรนได้ตั้งเยอะ เลยขัดขาให้คนขุดคุยเรื่องอดีตมา discredit
ฉันไม่แปลกใจหรอกนะ แต่ถ้าพี่แอลใช้แผนสะอาดสิ ฉันถึงจะแปลกใจ
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันต่อคะ
พี่จะเป็นคน ปิดเกมนี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ทำไมพี่เพียวถึงให้สัมภาษณ์เรื่องน้องเรนกับพี่แอลล่ะครับ
เพียวคิดว่าถ้าเกิดเพียวไม่พูดเนี่ยเรื่องมันก็คงไม่จบอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเรนก็จะโดนสังคมด่าทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไร
คือพี่เพียวกำลังจะบอกเหรอคะว่าที่น้องเรนฉีกสัญญากับพี่แอลนี่น้องไม่ผิดเหรอคะ ใช่ไหมใช่ป่ะไม่ผิดเหรอคะพี่ไม่ผิดเหรอคะพี่ พี่ตอบหน่อยนะคะ นะคะพี่ตอบหน่อยนะคะ
ผิดค่ะ แต่ว่าน้องเรนจะไม่ถูกโจมตีขนาดนี้ ถ้าเขาไม่ได้มาอยู่กับเพียว
อีสารพัดสัตว์บก แม่งตอแหลสดๆเลยอะ
เอาเป็นว่า เพียวขอฝากไปบอกพี่แอลแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเกิดพี่แอลโกรธก็ให้มาเคลียร์กับเพียวได้ แต่ว่าเด็กไม่เกี่ยวอย่าไปพานที่เด็กค่ะ เพียวขอยืนยันนะคะว่าเพียวไม่เคยฉกหรือว่าแย่งเด็กจากใครนะคะ และการที่เพียวยอมดูแลน้องเรนทั้งที่รู้ว่ามันมีแต่เสียกับเสีย ก็เป็นเพราะว่าเพียวอยากจะให้โอกาสแล้วก็ช่วยน้องเท่านั้นเองอะค่ะ แล้วถ้าเกิดพี่แอล เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่คิดจะรังแกเด็กอย่างที่บอกกับนักข่าวแล้วก็ ปล่อยเด็กไปเถอะค่ะ อย่าตามรังแกกันอีกเลย เพียวฝากไปบอกด้วยแล้วกันนะคะ
แหม ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าอีเพียวเนี่ยหนังหน้ามันจะด้านกว่าหนังส้นตีนอีก นี่ มันทำร้ายเธอออกสื่อขนาดเนี้ยเธอปล่อยไว้ไม่ได้นะ เธอต้องแถลงข่าวพูดความจริง
พูดความจริง เจ๊จะให้แอลไปพูดกับนักข่าวว่าที่แอลเนี่ยไม่ฟ้องเรนเพราะว่าแอลต้องการให้เรนออกจากโมเดลลิ่งอยู่แล้วเพราะมันไป เอากับแทนแล้วทำให้แทนกับมุกกำลังทะเลาะกันอยู่งี้เหรอ แล้วงานพรีเซนเตอร์คู่ก็โดนถอดออกหมดแล้วคนที่จะเสียคือใครคือมุกกับแทน
แล้วก็จะปล่อยให้อีสองตัวนั้นน่ะใช้สื่อถล่มแกอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อย่างน้อยคนที่ เสียก็คือแอลคนเดียวไง
แอล อีเพียวกับอีเลนนะมันกัดแกไม่ปล่อยแน่ แกจะต้องรีบทำอะไรก่อนที่แกจะเสียมากไปกว่านี้นะแอล
กรมธรรม์ของพ่อกับของแม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือทางเราอยากได้เอกสารค่ะ เพื่อทำเรื่องค่าใช้จ่ายของคนไข้นะคะ
เรื่องประกันผมไม่รู้เลยครับว่าแม่ผมเก็บเอกสารหรือบัตรประกันไว้ที่ไหนอะ ยังไงรอก่อนได้ไหมครับเพราะผมต้องถามแม่ผมก่อน
ได้ค่ะ
ไอ้ปี
อะไร
พ่อดุย
พ่อทำไม
พ่อดุยฟื้นแล้ว
พ่อ
ไปเร็ว
พ่อครับพ่อยังไงบ้างครับ
ปี แม่เป็นไงบ้างลูก
แม่ปลอดภัยครับตอนนี้แม่อยู่ในห้อง ICU
อะไรนะ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหมอบอกว่าอีก 2-3 วันแม่ก็ออกจากห้อง ICU ได้แล้ว
เป็นเพราะพ่อ ถ้าพ่อขับรถระวัง แม่คงไม่เป็นแบบนี้หรอก พ่อขอโทษนะปี
มันไม่ใช่ความผิดของพ่อนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุพ่ออย่าคิดมากนะครับ
ขออนุญาตครับ ที่นี่ห้องของคุณรงมู่สอนศรีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคุณตำรวจมีอะไรกับพ่อผมเหรอครับ
นี่ของคุณแม่คุณที่เราพบในที่เกิดเหตุนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมเอามาให้ครับ ส่วนเรื่องคู่กรณีเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เขายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็ยอมรับผิดด้วยครับ
ขอบคุณครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรของแกไว้ปี
เมื่อกี้ทางโรงพยาบาลถามหาประกันของพ่อแม่ฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าแม่เก็บเลขประกันไว้ที่ไหนอ่ะก็เลยจะลองหาในมือถือดูเผื่อจะเจอ
อ๋อ เอาแล้ว มือถือแม่แกจะเปิดติดเหรอวะ ไม่พังแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
แบตหมดปะเนี่ย
ใช้ได้เว้ย
เฮ้ย ดี เฮ้ย ดูดิ มีชื่อที่เมมว่าเป็นแอลด้วย หรือว่าจะเป็นคุณแอล นักปั้นดาราคนนั้น แหมแค่หยอกเองเห็นเครียดๆไงหยอกได้ก็อยากหยอกจะได้หายเครียดเนาะ
ไม่มีว่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ เดี๋ยวก่อนดี
อะไรอีก
เช็คในไลน์ดูหรือยังเดี๋ยวนี้คนก็ไม่โทรคุยกันแล้วเขาคุยกันในไลน์เช็คดูก่อน เฮ้ย คนชื่อแอลนี่หว่า
อีกดอกแล้วนะ
แหมก็หยอกอีกดอกแหละ โอนเงินให้ปีแล้ว ปีแกจะกลับเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยเหรอวะ
เออฉันจะกลับไปเอากรมธรรม์ประกันชีวิตของพ่อกับแม่มาให้โรงพยาบาลเขา
แล้วแกรู้เหรอว่าอยู่ไหนอะ
พ่อบอกว่าแม่เก็บเอกสารสำคัญทุกอย่างในตู้เซฟในห้องนอนของพ่อ
แล้วแกรู้รหัสเหรอ
พ่อบอกว่าแม่เขียนโน้ตไว้ในมือถือของแม่ฝากแกดูพ่อก่อนนะฉันนั่งเครื่องไปฉันกลับพรุ่งนี้
เดี๋ยวก่อน ฉันจำได้ว่าแกเคยบอกฉันว่าโรงพยาบาลยังไม่ใช่เอกสารตามนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็รีบเอามาให้เขาจะได้จบๆไงไปดูพ่อแล้วไป
นี่แกจะกลับไปเอาใบเกิดด้วยใช่ปะ นี่ปี ถ้าแกอยากรู้มากขนาดนั้น ทำไมแกไม่วิดีโอคอลไปหาคนที่เขาโอนเงินมาให้แกเลยวะ ถามเขาสิใช่แม่แท้ของแกหรือเปล่า
เพราะฉันไม่อยากคุยกับเขา ฉันไม่อยากได้ยินเสียงเขาแล้วฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าเขา
ตลอด7 ปีที่คบกันมา มุกยอมพี่ทุกอย่าง ยอมเป็นคนรักที่ไม่มีตัวตนเพราะพี่ไม่อยากเสียโลกส่วนตัวของพี่ แต่มุกก็ยังยอม เพราะมุกรักพี่
พี่ทำให้มุกไม่มีความสุขขนาดนั้นเลย
ใช่
สวัสดีครับพี่แอล
สวัสดีจ้ะ พี่ซื้อของมาฝาก
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมช่วยถือครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ตั้งแต่วันนั้น แทนคุยกับมุกหรือยังอะ
เขาอยู่กับผม ผมทำให้เขาไม่มีความสุข แล้วจะให้ผมดึงเขากลับมาในชีวิตผมอีกทำไมล่ะครับ
สมัยที่พี่เป็นนางงามอะนะแทนรู้ไหมว่า พอสวมมงกุฎแล้วเนี่ย ชีวิตพี่เปลี่ยนจากคนธรรมดามาเป็นคนที่คนทั้งประเทศรู้จัก ไปไหนมาไหนนะมีแต่คนรัก จากที่ไม่เคยได้อะไรง่ายๆนะ พอดังแล้วนะแค่ดีดนิ้วเนี่ยอยากได้อะไรทุกอย่างมากองอยู่ข้างหน้าพี่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเงิน ผู้ชาย อดีตของพี่มันไม่ได้สวยงามอะไรหรอกนะ แล้วพี่ก็ไม่อยากให้ชีวิตแทน เป็นอย่างพี่
เป็นอย่างพี่คือเป็นยังไงล่ะครับ
ทุกคนก็เคยทำพลาดกันทั้งนั้นแหละแทน ไม่ว่าจะเป็นพี่ เป็นแทนหรือมุก แต่พอเรารู้ว่าเราผิดพลาด เราต้องรีบเข้าไปแก้ไข เราปล่อยมันผ่านไปไม่ได้นะเพราะกว่าเราจะรู้ตัวเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วแม้แต่พูดขอโทษ แทน ลุกขึ้นมา พี่อยากให้แทนถามตัวเอง สภาพที่แทนเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นเพราะอะไร ถ้ามันเป็นเพราะว่าแทนเสียใจที่ชีวิตไม่มีมุก แทนต้องไปหาเขาแล้วไปขอโทษเขาดึงเขากลับเข้ามาในชีวิตให้ได้ แทนยังมีโอกาสแก้ อย่าทิ้งมัน เหมือนพี่
แต่คนไข้มีเลือดกรุ๊ปโอทั้งคู่ ไม่มีทางที่บุตรจะมีเลือดกรุ๊ปบีเลยนะคะ
เฮ้ย คนชื่อแอลนี่หว่า โอนเงินให้ปีแล้ว
เด็กชายปีแสง